แดนเซอร์สามสาวใช่ไหม ใครที่ขึ้นฝั่งใครที่อยู่ฝั่งนี้ให้ขึ้นฝั่งนั้นทั้งหมดนะคะ ใครที่อยู่ฝั่ง
ค่าบัตรเท่าไหร่ครับค่าบัตรยังบ่ทราบเด้อครับ
ไม่ฟังผู้ใดที่อยู่ไหน
เห็นว่าไม่มันโยนให้กันของเมื่อวาน
เมื่อวานนี้เป็นโยนฝั่งนี้มาฝั่งนี้ สรุปใครจะใช้
วางแผนเรื่องไม้ด้วยลูกวางแผนเรื่องไม้ด้วย
ฝั่งเดียวกันได้ไหม
สคริปต์แบบเมื่อคืนจวดแมนครับ
ถ้าฝั่งนี้กี่ตัว
ตอนนี้ไม่ได้ใช้ไมค์ส่วนตัวกันหรอ มีใครบ้างที่ไม่ได้ใช้ไมค์ส่วนตัวเอง
ศิลปินใหม่อ่ะ
ไลฟ์
ยืนอยู่ข้างใครลูก ฮะ แต่ก็อยู่ไมค์ช็อปถูกไหม แล้วฝั่งนี้
ฝั่งนี้น่าจะมีไมค์สแตมป์หรือเปล่า
ไม่ฟรีนะครับเป็นร้านเบียร์เด้อพี่น้อง ร้านใหญ่มากแรงยังมีคนมาเนาะ ใช้ไม่กล่องอะไรอะ
ไม่อยู่เลยใช่ไหม มันลองยากว่ามันเวลา ไม่พ่อชายพ่อชาย
โอเคนะฝั่งนี้ใช่
เมื่อไหร่
ฝั่งนี้ใช่
คนดู600 700ครับ
ขอบ้านพี่น้องขอบ้านขอบ้านขอทำ
โอเคตามนี้นะคะศิลปินพยายามขึ้นให้พร้อมกันแดนเซอร์
จะกินเดี๋ยวลองอยู่ดิลองต่อเพลงกันอยากโทรไปหาแล้วก็ตึง
เต้
แต่ละเอาทานเพลงกับผมนี่เลย
เต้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 
โอเคค่ะ
จะเสิร์ฟที่ติดท่านบอก
ซาวอะไรต่อไหมคะ
เออ
เศร้านั่นก่อน เราลองเขาเจอก่อนเดี๋ยวลองดู
ดนตรี
ไม่ครบดิ
ใช่
แต่ว่าก็ลองดูก่อนไหม
ได้
เดี๋ยวเราก็ได้ลอง
สมมติว่าบอสยืนอยู่ตรงกลางอยู่แล้วเพราะว่าบอสจะส่ง มาเข้ามา แดนเซอร์ขึ้นมาก่อน
อ้าวบัดนี้พี่น้องจึง
นักร้องขึ้นมาก่อนพอพี่บอกว่าแดนเซอร์ขึ้นมาก็ค่อยขึ้นมานะคะ
เอาฮอเวลาเตยเวลายางเราพี่น้องมอนซื้อฮอเซลอย่างเดียวเด้อ ตึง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 
เชิญเคาน์เตอร์ค่ะ
หอดเวลาแล้วสมมติอิมลุมบุมบัม สิงโตออกมาแล้วครับ
ดูการส่งสิงกันนักร้องดูการ มา เดินออกมาสวยๆก่อนเลยเดินออกมาสวยๆ เตรียมไว้เตรียมไว้
แล้วคนที่มาจะรู้ไหม คนที่มาเขารู้ไหมว่าไม่
ไปบอกกัน อ้าวพี่น้องเขาเตยมานี่เพลงอย่างกระทรงเข้าไปประมาณนี้ แล้วก็ ฟอนหวาน ประมาณนี้อย่าลืมไปบอก แดนเซอร์ ขึ้นหลังอันนี้อยู่แล้วถูกไหมปกติจะเปลี่ยนเสื้อผ้าเปลี่ยน ทีนี้ พยายามดูเวทีถ้าเสร็จแล้ว
ทำไมไม่เห็นบอสบิ๊กเลยพนักงานจังวะ
เอา ไม่
เช็คกันหลังเวทีก่อนนะคะว่า
แดนเซอร์เราจะมีเพลงจักกิมนะวันนี้
จากที่อ๋อได้ครับจำท่าเลย จำท่าได้ครับจำท่าไม่ได้เลย
แดนเซอร์เดี๋ยวเขายุ่งกัน เกิดมาก็ยังไม่เคยจิ้งจกตุ๊กแกเต็มเลยน่ากลัวแต่ก็คำได้ไปขึ้นดอยได้ไปไหว้พระรู้คำเมืองด้วยนะรู้มาตั้งสองคำไอเรา แล้วก็คำ คือจักกิบกับตกโตจักกิบก็คือจิ้งจกส่วนตกโตก็คือตุ๊กแกโตมาจนแก่รู้ตุ๊กแกก็คือตกโตจักกิบก็คือจิ้งจกส่วนตกโตก็คือตุ๊กแกโตมาจนแก่รู้ตุ๊กแกก็คือตกโตจักกิบก็คือจิ้งจกส่วนตกโตก็คือตุ๊กแกโตมาจนแก่รู้ตุ๊กแกก็คือตกโตจักกิบก็คือจิ้งจกส่วนตกโตก็คือตุ๊กแกโตมาจนแก่รู้ตุ๊กแกก็คือตกโต
โอเคนะ
ลองดูนี่ลองก็หลับดู ทำไมกันอะไรกันแต่บอกมาเจอห้องอยู่เรา
เพลงเก่าป่ะครับ
พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเด้อผู้ใดอยู่ในไลฟ์สดเมื่อแรกมาเจอกันพี่น้องกับโตเกียวมิวสิกมาจัดหนักจัดเต็มน้องซี่แกมน้องยูริน้องลี่โอน้องสกายน้องสแตมน้อง แอนนี่น้องโอ้หลายหลายน้องอยู่ ที่แน่ๆละน้องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับมาเด้อพี่น้องเด้อ มากับพี่น้องตลาดสมาร์ทแลนด์นะครับพี่น้องจังหวัดระยองผู้ใดอยู่แถวระยองขี่รถมานี่พี่น้องอยู่ข้างบิ๊กซี่นี่ กลัวก็กลัวแต่ไม่รู้ทำไงก็เลยหลับไปจนถึงเช้าเลย ตื่นมาก็ยังไม่เคยจิ้งจกตุ๊กแกเต็มเลยน่ากลัวแต่ก็ขำได้ไปขึ้นดอยได้ไปไหว้พระรู้คำเมืองด้วยรู้มาตั้งสองคำ เมื่อไปแล้วมันก็คำไอ้มาสองคำกับตกโต ก็ที่ตกตัวตกโตกับที่ โตมาช่วยกันรู้ทุกแกก็คือตกโตจะกินก็คือจิ้งจกสวนตกโตก็คือตุ๊กแกโตมาช่วยกันรู้ทุกแกก็คือตกโตตกโตก็คือตกตัวตกโตก็คือตุ๊กแกโตมาช่วยกันรู้ทุกแกก็คือตกโตจะกินก็คือจิ้งจกสวนตกโตก็คือตุ๊กแกโตมาช่วยกันรู้ทุกแกก็คือตกโต
คือว่าสะดุดสะดุดนี่ยังเสียงสะดุด
เสียงบอก
ตอนแรกก็สะดุดเด้
แต่มันชัดบ่ฮะ
เมียน
บ่สุดเด้ มันสุดแล้วซื้อเนี่ยล่ะ
เพื่อนกำลังเม่นกับว่าสะดุด ก็โอเค
เปิดตัวสามเพลงก็นะวันนี้
สามเพลงรวดวันนี้ ผู้ใดพันไหนมา ผู้ใดพันไหนมาวะ มาแรงผู้ใดสิมานะครับบอเปีย ฝากมาเด้อครับผม รีบๆมาจับจองนะครับผม ที่ตลาดสมาร์ทเลนระยองครับ
น้องคนน่าจะเห็นรอไปจะไปแล้ว อีกหนึ่งรอบครับ
ไม่สะดุดค่ะสะดุดค่ะไม่สะดุดค่ะ
บอกว่าสุดตอนที่เราเสียงไม่สุดหรอก แต่ว่าตอนอาเสียงมันสุดว่าสัตว์
บัว
บอก
เดี๋ยวเสียบเขาไพ่ ไพ่เสียงอ่ะ มันจะชัดกว่าเยอะเลย
เสียบข้างใน
เอาแผ่นได้ไงมันเสียบไอทีได้ เดี๋ยว AirDrop ให้ก็ได้
โอเค
ยังไงนี่สรุปเป็นเพราะอะไรมันสะดุด
มันสะดุดปะ
เมื่อกี้พอ
ตอนอันน่ะว่าสะดุดแต่ว่าในไลฟ์สดสะดุด
ตอนไลฟ์สะดุดตอนไม่สะดุด
เออ
หรือเป็นน้ำเน็ต
บัวนะแต่ก็กันยัง
ย่านประชัน
น่าจะ
แต่มันสะดุดตลอดเวลาเลยไง
บ่เป็นบ่เสียเหมือนกับบ่เป็น โอเควันนี้แล้วครับพี่น้อง ไม่สะดุดแล้ว
ไอ้ตาเปียเอาไอ้เพชรได้มาเอ็ดออฟเสียง
เดี๋ยวผมไป ไอ AirDrop
เอ็ดออฟเอ็ดออฟเดี๋ยวผม AirDrop ให้
เอาเปิดให้ผมนะ เดี๋ยวไอ้นัทเอาตอนนี้เดี๋ยว AirDrop เสียง หมูเด้ง
นี่ครับ
เชื่อตัวแพงเม็ดดินกัมพูชา
อยู่เส้นพุ่นเหรอครับประมาณเท่านี้หรอก
เดี๋ยวต้องซื้อคอนเวิร์ต
พี่เดียวข้างใน
ว่าเขาก่อน
ฮะ
เขาไม่เท่าเดียว พี่น้องเจอกันเด้อตลาดสมาร์ทแลนด์อิมรุบึมบัมคนวิ่งสนั่น
ชอบเพลงนี้ค่ะแบบคนนอกใจ
เจอกันนะคะบ๊ายบาย